ตลาดรวมใจไทยรอด กระตุ้นเศรษฐกิจ สนับสนุนวิสาหกิจชุมชน พบศิลปินรับเชิญชื่อดัง เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2563 ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ จังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงาน ตลาดรวมใจไทยรอด เพื่อส่งเสริมอาชีพเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคกลาง จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทโซกูสคอนซัลติ้ง จำกัด และได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนพื้นที่ให้ผู้ประกอบการออกบูธจำหน่ายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย บนพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาสุพรรณบุรี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมไปถึงกระตุ้นการบริโภคภาคประชาชนและการใช้จ่าย อันจะนำไปสู่การกระจายรายได้คืนกลับสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยภายในงานได้พบกับสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ สินค้ากลุ่มสุขภาพ ไลฟ์สไตล์ เครื่องประดับ ของตกแต่งบ้าน รวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย และร้านค้า ร้านอาหารที่คัดเมนูอร่อยมาให้เลือกชิม ชม ช็อป จากหลากหลายชุมชนในพื้นที่ภาคกลางกว่า 50 ร้านค้า ในช่วงระหว่างวันที่ 3 และ 4 ตุลาคม 2563 ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา โดยมีการเสวนาและนักแสดงรับเชิญ ร่วมแสดงให้ความบันเทิงแก่ผู้ร่วมงาน โดยในวันที่ 4 ตุลาคมนี้พบกับนักแสดงสาวสวย แอร์ พันธิรา มามอบความบันเทิงให้แก่ผู้ร่วมงาน ซึ่งนางสาวอลิซาเบธ ยุวดี วงศ์วาสิน กรรมการผู้จัดการบริษัทโซกู๊ดคอนซัลติ้ง จำกัดกล่าวว่า จากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อภาคการท่องเที่ยวของไทย ทางบริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเร่งด่วนในการช่วยเหลือผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ และธุรกิจ SME ที่ได้รับความเดือดร้อน จึงเป็นที่มาของการจัดงานตลาดรวมใจไทยรอด ส่งเสริมอาชีพเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคกลาง หวังให้ผู้ประกอบการในภาคกลางได้มีช่องทางในการจัดจำหน่าย และระบายสินค้าให้ได้มากที่สุด ทางด้านนายณัฐประคัลภ์ อัครวิทย์ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า สินค้าชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละท้องถิ่น ถือเป็นแม่เหล็กที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ ทำให้เกิดการใช้จ่าย ดังนั้นการจัดงานตลาดรวมใจไทยรอดส่งเสริมอาชีพเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคกลาง จึงถือเป็นงานที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ให้ออกเดินทางมาจับจ่ายเลือกซื้อของฝากของที่ระลึก ซึ่งถือเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนโดยตรง โดยนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร ที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ สามารถเดินทางได้ทั้งแบบเช้าไปเย็นกลับ หรือจะพักค้างคืน ประกอบกับมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางภาครัฐ ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มมีนักท่องเที่ยวเลือกเดินทางมาอย่างคึกคัก ดังนั้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ตลาดรวมใจไทยรอด ส่งเสริมอาชีพเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคกลาง จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายภายในประเทศได้เป็นอย่างดี ตนต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันจัดงานกระตุ้นการพัฒนาและต่อยอดวิสาหกิจชุมชนให้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าเช่นนี้ต่อไป
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางทททนะครับ ทางห้างโรบินสัน ทางบริษัทของโซกู๊ดคอนซัลติ้งแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะสำนักงานสุพรรณบุรี